นิยายยาวสายสั้นเสด็จการครับ จะต่อมาของนิยายครับผมนำสายตาท่านผู้ชมให้มาพบกับพระนครเดินตะวันประเทศ ยักษ์เขโลพิษเป็นยักษ์พ่อไม่ เมียของมันตายหนีสู่บรรโลกหน้าทิ้งลูกต่างหน้า มีนามว่านิ่มวดี รุ่งยามเช้า ไม่นั่งจับเขาคุยกันจะนั่งพูดคุยสนทนาในเรื่องอะไรไม่ได้พ่อแม่พี่น้องครับ หาความเข้าใจของนิยายต่อมานะครับ นิทานังยังมี แล้วนิทานียัก เอ้ยทานียัก นิทานังยังมีทานียัก อาณาจักรใหญ่โตเราท่าน เดินตะวันไปทิ้งของเมืองมัน เจ้าสิงคานแค่โลบิด ผู้ที่เลิศในฤทธี มีลูกสาวข้าวช่วยมาล่อหน่วยแก้วสิวะ เลิศแพลวนักหน้ามาราศี จะกำแพลมันดาตายมาไล่ปีบิตุรีรักห่วง ดังดวงใจ เพราะวังปลูกหน่วยนะเพราะวังซ้อนหน่วยนะ พอไม่เคยปรารถนา ที่จะหาเมียไม่ พอรักเจ้าหน่วยนะพอแต่ความเอาใจเธออยากได้สิ่งใด พอหายหมดเลยนอกจากดาวกับเดือนที่เลือนลอย แล้วทุกอย่างพอหาย แเออนี่นี่พอดี วันนี้พอได้เรียกเจ้าเข้ามามีเรื่องสำคัญ สักเรื่องหนึ่งลูก
แกถวายบังคมเบกเด็จพ่อที่เคารพ
อายุมั่นขวัญยืน ตอนนี้พระชนมายุของเธอก็ได้ยี่สิบพระชนมพรรษา ตอนนี้เธอโตเป็นสาวแล้วลูก ผมมีเรื่องสำคัญที่จะนั่งพูดคุยกับเธอสักนิดหนึ่ง
ก่อนอื่นผมนายปราบตามตะไว้บังคมมันยังไงม่อมปอนที่เคารพ
สวัสดีปราบ
ก็หลับ
วันนี้ลูก ที่พ่อได้เรียกเจ้าเข้ามามีเรื่องสำคัญพ่ออยากจะให้เธอเนี่ยอยู่พระนครแทนพ่อสักเจ็ดวัน
ไม่ทราบพ่อจะไปไหน
พ่อจะเดินทางไปนครไผ่สาลี
พระนครไผ่สาลี
ถูกต้อง พ่อจะเดินทางไปนครไผ่สาลีได้มีเรื่องสำคัญว่าเมื่อก่อนในพระนครไผ่สาลีได้ตกมาเป็นเมืองขึ้นของพระนครเรา มันจะต้องส่งเครื่องราชบรรณาการมาทุกๆปีแต่เป็นเวลา หนึ่งปีเข้าไปแล้วมันไม่ได้ส่งเครื่องราชบรรณาการ พอได้ให้คนไปสืบดูแล้ว ว่าตอนนี้พระนครไผ่สาลีได้เจริญรุ่งเรือง เพราะได้มีดวงแก้ววิเศษดวงหนึ่ง ติดอยู่ที่ปลายปราสาท ของพระห้องบรรทมของพระนาง ของฟ้าหญิงศรีสุดา ความคิดของพ่อก็คือว่า พ่ออยากจะได้ดวงแก้วดวงนั้นมาประทับประดิษฐานอยู่ที่พระนครของเรา
พ่อขา
ทำไมลูก
ของไหนที่ไม่เป็นของเราเนี่ย เราควรไม่ควรที่จะเอามาเป็นของตัวเองต่อตอนกับกล้องไหนจะมาจากกล้องเราเราอย่าแบบเอาเป็นกล้องตัวเองแต่กล้องไหนเป็นกล้องตัวเองมันจะลอยมาเองเช่นข้าวผัดเป็นตัวอย่าง
ข้าวผัดอะไรมึงอะ
เนี่ยก็เดี๋ยวเมื่อ อาหารตามสั่ง จัดน้อยยิ่งยามอาบที่นี่ก็คุณยิ่งน่ารัก คนดำก็น่ารัก เออไม่จับแต่คุณเนอะแต่จะปราบจะดูไหมวันไหนนั่งได้แต่ดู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 เธอทำ เจ้าภาพทำไมถึงทำนายหนังได้ ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับนายหนังได้ เมื่อโมงมึงตักเอาแต่ไข่ ไอ้ความจันไรดูมันทำสักที น้ำปลาพริกมันก็เอาคนเดียว มึงอย่าเอาไข่เจียวอันนั้นสิ ดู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 มันทำ ดูไอ้ป๊อปมันทำไหม นั่งกินตาเวลเลยนะไอ้บาทลวก <laughs> ขอบคุณมากครับเจ้าภาพครับ จัดหน้าดักจริง ตุนตำปันนี้โมนี่มันเอาได้ใจตายโอ้ไงพี่น้องเออ หมดเดียวก๋วยจับสินี่ข้าวผัด นี่กูเสียแต่ต้องตั้มไอ้จอโปรเจคเตอร์กลางหน้ากลางๆเนี่ย เล่นหาลั่งลงกันวะ ขึ้นไปเจอไอ้เพียง ไม่จะนั่งตามไม่ก้อนในเด่นนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวปักเตียงอยู่ เหนืออีไหนห้อง นะ นายหนักยิงก็อุ่นกันจับจำอาบนะครับ เอ่อที่ ตอนดับ นายนั่ง กับหนูงูอย่างดิบอย่างดี ปีหน้ามาหนาวตาเขานับ
โอ้อย่างนั้นนะ
ครับจัดหน้าหนักดีไหน เอาก้าวเหลืองต่อมั่มปอ
เออ
เมื่อเล่จองเจ็ดแล้วไปเล่จองแปดแล้ว หยานน้อยจริง เหมือนเนี่ยมันก้าวกดหน้าหน้าเลยทีนี้ก้าวเหลืองนั่งหนาว ep สิบสามหนังต่อ อ่าแน่เออ เออเออเอออืมเออจัดน้อยจริงลูกกูกูมารวมอยู่กลางลังหมดเนี่ย กลองก็ไม่ได้ตบ ตับก็ไม่ได้โผล่อ่าปีไม่ได้เป่าอ่าคีย์บอร์ดไม่ทำเลยเลยเออมง เรียกนายว่ารถกันแล้วตื่นได้เดียวให้กินข้าวผัดได้เดียว <laughs> เออหยาดน้อยจริง
เธอจะต้องอยู่พระนคร เจ็ดวันลูกนะพ่อจะไปนำดวงแก้วดวงนี้กลับมาสู่พระนคร
พ่อค่ะ อย่าไปเลยครับพ่อ หนูขอร้องเถอะ ดวงแก้วนี้มันไม่ใช่ของเราถ้ามันเป็นของเรามันคงจะ ลอยมาติดที่พระนครเราเป็นพระนครแรก
แต่พ่ออยากได้
เดินอย่าไม่เยี่ยงไงก็หม่อมบอกว่าเนี่ยก็เรียกว่าโม่ด้ามดอน่าเกลียด สามดอยังไงอ่ะหนึ่งดอดึงดื้อดอดึงดานแต่ก็ดอดามดนดนดานดือ นั่นก็เรียกว่าด้ามดอ น่าเกลียด ถ้าหนูห้ามพ่อ แต่พ่อก็ไม่ฟัง
ไม่มีอะไรทำอะไรพ่อได้ อินพรหมยมนา ไม่ว่าจะ นรกสวรรค์ หรือว่าชมพูทวีป หรือแม้แต่ยักษ์ด้วยกัน ถ้าขึ้นชื่อว่ายักษ์แขโลพิษกลัวจนหัวหด <laughs> เจ็ดวันพ่อกลับพร้อมด้วยดวงแก้ว แต่ก่อนที่พ่อจะไปลูกนะพ่อจะสั่งสอนเจ้าสักนิดหนึ่งลูกนะ
แก่พ่อค่ะ
ฟังพ่อให้ดีลูกพ่อจะสั่งสอนเจ้าเป็นบทเป็นกลอน
เพคะเด็จพ่อ
ฟังพ่อให้ดีลูก พอก่อนพ่อไปฟังเทศนุยพ่อจะสั่งแล้วจะสอน หน่อยนะฟังพ่อสั่งสอน ก่อนพ่อไปพ่อจะสั่งสอน สั่งเธอตั้งวอนลุงอย่าลุกลิก นุ่มได้แลหน้าแม่เราหยิกปิตูนอนไส้กรอนในฉับ เชื่อไม่ได้ละผู้ชายปากแว่นคุยกับยิงมันเล่นจนลิงลับ ทางนุ่มทางเท้าสูงแค่แหววะโอ้ยโอ้ยคอยท่าครุ ส่วนคนแก่อายุแล้วลุงยากอายุมากยากเด็กสิบกกระดับซ่าวยังเคยขอตอก อเด็กเศร้าเราต้องนอนโรงพัก เป็นผู้นำและทำมาเรื่องไอ้เจ้า ว่าทางแกไอ้แกเสียลัก ลูกคิดได้ดีลูกอย่าไปมีรักหวังพอซ่อนเก็บไปนอนคิด ถ้าถูกแล้วลูกอย่าเอาตำพัวจันซุ่มเศร้ามันเมาจะนัวควิดตำรวจเจ้าชั่วลูกอย่าไปติด อบตหัวหม้อทั้งชุด หากเป็นโมครู อาคิดดูให้ดีพี่ทั้งปีชายนี้ไม่หลุด ไอ้กำนันรูปล้อหยี่ห้อตาขุดหัวผู้ใหญ่มึงนี่ให้ไกลหลับ นี่ใส่เสียชอบบ้าเมียเพื่อนเมียตัวเองละกะเลงผายับ เสื้อจอซอซอไอ้ลูกพ่ออย่ารักมีคนที่ละคอยกินเบี้ยงอก เมื่อพอไปนี่ใจพออย่างคองในรือตุย บอกแม่เนื้อทองพอนี้จะลบ ฟังเทิดลูกเศร้าฟังพอป้ารกลูกเศร้าดีอย่าไปคิดรักโอ้นี้อย่าไปคิดรักกอดแสนดีใจมาพอตอน พอบิดามาวอนสั่ง เจ็ดวันพ่อจะต้องกลับมาอย่างแน่นอนพร้อมกับดวงแก้ว
ค่ะพ่อค่ะ
เจ็ดวันพ่อกลับมาพร้อมกับดวงแก้ว
เจ็ดวันพ่อกลับ
ถูกต้องพอลาก่อนลูกนะ
ค่ะพ่อ
กลับพอลาก่อนพอลาก่อน
พ่อ
ทำไมเลยลูก
ทำไมหนูไม่เห็นหัวพ่ออันนั้นเริ่มเป็นรางราน
ร่างร้ายเอเปรต ไม่ใช่ร่างร้าน
พ่อไม่ไปได้ไหมอ่ะ
พ่อจะต้องไปลูกเจ็ดวันพ่อกลับอย่างแน่นอนนะ อยู่พระนครไอ้ปราบดูแลลูกกูกันกูลาก่อน
พี่ปราบ น้องไม่สบายใจมากที่สุด หนูห้ามพ่อแล้วแต่พ่อก็ไม่ฟัง น้องไม่สบายใจอ่ะ ทำอะไรให้น้องหายสบายใจมั่ง ไปมาเนี่ยป้าไปเจียวไม้เมือง ไม่นานก็ไปหนุ่มจัน ไม่นานก็ไปไอ้ออนิก ไม่นานก็ไปหนูเมย เดี๋ยวป้าไม่เจียว ไม่ไปหรอก หนูไม่สบายใจมากที่สุด เจ็ดวันพ่อจะต้องกลับมาและถ้าพ่อไม่กลับมา อาจารย์แดงว่าปอจนตายบ้าสิ จนอยู่ที่นี่ก็ไหววอนตอนเอว่าจริงนักคิดไอ้ม่อมปอนี่เดินทางกลับมาโดยโยกนี้จะมีใจ ถ้าปอจนตายจนไม่ต้องอิดได้มาก ทำไมเหรอ หาผัวไม่ได้เลย หาผัวใหม่ อ่ะมันเนี่ยเอามาเนี่ยป้อมอิดนอปีน่วงเกยไอ้ ใครนะ ปีเกย ถ้าไม่เอาปีเกยเอาปีเอ็มก็ได้ เอามาเนี่ยป้อมอิดนอไอ้ แต่ว่ากับอ่ะลุงอ่ะต้มรักกันไม่ได้เดี๋ยวปีเน่าตบตายห้องไง ไม่ได้ นัว ไปกับปีน่วงนู่นก็ได้ปีน่วงนู่นก็ได้มาแนว ว่าแกไปเหมือน เรือมาเลย ก็ให้พี่น้องกลับมาโดยโชคดีนะพี่น้องนะ ก็ให้พี่น้องกลับมาโดยรถน้องรอ ครับโยนี้ โลกโอ้ยเอออันนี้ แอบแอบนักอิดแต่ไม่แอบไอ้โม่นี่กินเอามัดมด ดูได้หนังกินมาได้อยู่ มวนหนูนี่เลย รอคอยพี่นะ เจ็ดวันพ่อกลับมา จะต้องกลับมาพร้อมกับดวงแก้ว อันนั้นอ่ะเอาเอาเอาดวงแก้วไอ้ป่ายิ่งไปอ่ะอันนี้ได้ดอกเอาไม่ไปไหนเนี่ยป้อมป้ามาเนี่ยโอโยนี่ ที่ไหนเหรอ เนี่ยที่นั่นตามเนี่ย เอามีคาราโอเกะ ก็มีแดนเซอร์ เออนี่มีนั่งลุง นั่งลุงนั่งลุงก็มาจอบไม่บอกว่าไม่มีแปลงไม่เหมือนหนูนะไม่เหมือนแดนเซอร์ ยังจะกวนกันจ้ากวนดมเมีย บ่ลงนั่งนั้น จริงเหรอ อ่ะ ที่อื่นไม่รู้แต่ถ้าบนเนี้ยยังไม่ปลดกัน ไฟปอด อ่ะมันเนี่ยกินข้าวยาวงานเอ็ดจริงไม่จีนอนปอดอยู่กลางหลังกลองแล้ว อันนี้โลดว่าม่อมปอรับมาเราไม่หนองแอวไอ้ป่ายิ่งไปปักม่อน ปรับดูแลพระนครด้วยนะน้องจะไปชมวนอุทยาน ครับครับตอนนั้นไอ้ป่ายิ่งเดินทางโลกนี้ตอนเย็นลบ ค่ะ ดูแลพระนครด้วย อันนี้น้อยไอ้เนี้ยกูได้เป็นองค์หนาจ้าบอกงงอันอย่างอ่อนนี่อันนี้น้อยไอ้นี่เออกูได้เป็นองค์หนาจ้าจัดจีนจึงว่ามูกูเป็นมันนี่ไอ้กูเป็นองค์หนาจ้า
คุณมานีบอกนี่มานอกปราสาท โจมมารบาดรีบรุดตอนนี้มาหยุดไหน คุณมารีบอกตอนนี้มารอกยาใจความตั้งใจเดินลัดในตอนนี้ตัดปนา เอียกเอียงยกเอียงกลางป่าไม้ รีบพากายบุกดงปรงปรึกษา เดินทางยางจนในตอนมาจะข้างข้าพญามาร โอ้เลยแหวกกลางซาโล โอ้จะก็ตั้งพญามาร โอ้แหวกกลางซาโล